สตาร์ทออกมาดีทั้งคู่ครับในแถวหน้าครับแม็กซ์เวอร์สแตปเปนนำแฮมิลตันออกมาโอ้โหเบียดไปนู่นเลยอะ
ครับ
ใช้ลายในมาตลอดครับแล้วแซงได้ครับท่านผู้ชมแฮมิลตันครับแซงขึ้นมาในขณะที่แม็กซ์เวอร์สแตปเปนบาดออกไปแล้วเซอร์โจเพเรสครับประกบลายนอกเข้ามาแล้วปล่อยฮะให้แม็กซ์เวอร์สแตปเปนขึ้นมาอันดับสอง
อยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดครับมาอยู่หน้ากลุ่มนี้พอดีนะครับ
โอ้โห
อ้าว โอ้โห
ล้อถูกันมาเลยฮะ
โอ้โหนี่ senior นะครับ
โอ้โห
senior citizen ทั้งสองคนฮะ
ถูเลยครับ
หลักสี่กันทั้งคู่ฮะ
ไม่มีใครยอมใครฮะอลอนโซกิมมี่ ขึ้นขวานะครับ ถูตรงนี้ <laughs> แตะกันจริงๆนะครับแต่ว่าเขาให้พื้นที่กันนะ คิมมี่ฮะอยู่ลายนอก
โอ้โห ทักทายต้อนรับกันอย่างดี
อ้าว
อ้าวคิมมี่ครับ
ลงไป ลงไปตัดหญ้านะครับคิมมี่ไรคอนเนน
ลงไปลุย โอ้โห
อันดับสิบสองเลยฮะ
นะ โอ้โห
โอ้โห อาการลูสครับท้ายออก
ครับ สลับซ้ายขวา